เป็นมาสิบปีปุมมแพ้แพ้อะไรครับแพ้อากาศเริ่มแรกก่อนที่จะเป็นโรคเอสเอเนนะคะเริ่มเป็นภูมมแพ้ก่อนอ่าเริ่มแรกเลยเขาหัดแรกๆเนียเ่ยเป็นไข้เลือดออกอ่าฮะเป็นไข้เลือดออกกระทั่งว่าคุณหมอว่าถ้ามาไม่ทันภายในกี่ชั่วโมงเนี่ยคือเราต้องต้องตายอันนั้นตั้งแต่เล็กหรือว่าตอนโตไม่ไม่เป็นตอนอายุยี่สิบหกอายุยี่สิบหกปีโตแล้วโตวแล้วไม่ได้ไไดเป็นมาแต่กําเนิดอ่าฮะ หลังจากนั้นรักษาไข้ได้ออกเสร็จปุ๊บกลับบ้านอาการเราไม่ดีขึ้นม,มันยังลุมลุงอยู่ในตัวก็กลับมาหาคุณหมอตรวจก็ไม่เจออะไรคุณหมอก็ให้ยาไปทานต่อเนื่องเรื่อยเเข้ามาก็เริ่มปวดข้อเริ่มผิดปกติในตัวเองละปวดเมื่อยปวดตามร่างกายาแขนขาอ่อนแรงเดิน เดินแล้วรู้สึกเหนื่อยเร็วขึ้นหายใจติดขัดเอาเริ่มมาเป็นสเตปออกมาได้เรื่อยๆเหมือนเหมือนยังรักษาไม่สุดสําหรับไข้เลือดออกผ่าปกติคนนี้รักษาไข้แล้วออกจยาบมลก็จะจดชื่นใช่ไหมคะจตกระพี่กระเป๋าคือหายมันก็ไม่ทุกคนหรอกากแต่ของนี่คือมันยังลุงมๆอยู่มันยังคือยังเป็นอยู่ปวดหัวปวดไข้ตัวร้อนก็เป็นมาตลอดหลังจากออกจากโรงพยาบาล ก็ไม่รู้สาเหตุไม่รู้สาเหตุแล้วภูมิแพ้ภูมิแพ้ก็จะเป็นเรื่องของหวัดก็จะเป็นบ่อยเป็นบ่อยมากเจอแดดเจอฝนเจอหน้าหนาวนี่เป็นน้ำมมกออกมาเยอะเลยแสดงว่าหลังจากเป็นไข้เลือดออกรักษามาโดยตลอดก็ยังมีอาการเหมือนเป็นไข้ตลอดเป็นมาถึงอายุเท่าไหร่ฮะ,อะตอนนั้น เริ่มเริ่ม,ร,มรู้ตัวก็ประมาณสามเดือนเริ่มหาหมอละเริ่ม,อมตอนนั้นนั้นก็แค่หาคลินกิกเริ่มหาโรงพยาบาลต่างๆเนี้จนกระทั่งหกเดือนนะหกเดือนคุณหมอว่าคุณมีอาการแพ้ภูมิตัวเองละอ๋อเข้ากลุ่มเสี่ยงค่ะถูกแล้วบอกเลยไหมฮะว่าเป็นเอสบอกเลยว่ายาที่ให้มาคือยาที่เอสเอคือ,อคนอที่เ,<อ>เป็นเอสทาน คนเป็น SLE นี่มีเป็นเฉพาะจุดไหมฮะหรือว่าเป็นเวลาเป็นแล้วคือมันมันทั้งตัวมันก็แล้วแต่คนนะคะอ,อ,อาการเริ่มก็เหมือนที่น้องเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกอะ่ะมีอาการไข้รุมรุมปวดเมื่อยตามตัวปวดปวดข้ออะไรพวกเนี้ยนะคะออตอนแรกที่ตรวจอาจจะยังไม่เจออะไรเพราะมันเพิ่งเริ่มนะคะมันยังหามาร์กเกอร์อะไรยังไม่ได้ขึ้นสูงอะไร เป็นที่คุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นที่ไหนไม่บอกคือตรวจเลือดมีการอักเสบของเลือดเกล็เลือดต่าก็อาจจะเป็นที่ที่เลือดก็อันนี้ก็เป็นที่ระบบเลือดเป็นระบบเลือดใช่ไหมหล,หลังจากนั้นก็ขาบวมข้อเท้าบวมทํางานดืนานๆไม่ได้บวมออกมาเลยค่ะแล้วก็ปวดตามข้อคุณหมอก็ตรวจสาเหตรุรูมาต้ยก้าก็ไม่มีคือไม่รู้ไม่ว่ารุนแรงโรคนี้ตอนแรกไม่รู้ จนคุณหมออธิบายฟังว่าโรคนี้รักษาไม่หายนะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยคือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคืออยู่ในการดูแลของคุณหมอต้องทานยาสม่ําเสมอต้องมาหาหมอทุกสองเดือนที่คุณหมอนันอาจารย์ครับอยู่มา26ปีทําไมถึงพึ่งมาแพ้ภูมิตัวเองฮะอ๋ออันนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่มีสาเหตุก็ไม่มีสาเหตุ ไม่มีวันเดือนปีตลอดสาเหตุเนี่ยอย่างเ l e เนี่ยเราบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากกรรมพันธุ์แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นลูกก็ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสาเหตุจริงๆไม่ทราบถ้าจะให้เดาก็คือว่าเซลล์มันอาจจะกลายพันธุ์เพราะว่าเราเจอมลภาวะมละพิษอะไรต่างๆมันกลายพันธุ์ได้หลายอย่างอาจจะไปเป็นมะเร็งหรืออาจจะไปอะไรก็ได้ทำให้ยีนของเราเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปแล้วมันก็กลายเป็นโรคขึ้นมา วิธีควบคุมและรักษาสำหรับ SLE นี่จริงๆปัจจุบันนี่ถ้าได้รับการดูแลรักษาดูแลตัวเองให้ดีเราถือว่าไม่ใช่โรคที่อันตรายละสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้แต่ต้องควบคุมอาการคือปัจจุบันเราก็มียาที่สามารถควบคุมอาการให้อยู่อย่างปกติได้นะครมพูดก็คือกดภูมิใช้กดภูม,มิไหมใช้กดภูมิค่ะแต่ว่า ยากดภูมิบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากนักนะสมัยตะก่อนอาจจะมีเฉพาะสเตียรอยด์แต่ปัจจุบันเราก็จะมียากดภูมิที่ดีขึ้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะฮะซึ่งตลอดมาก็ทานยาอย่างที่บอกทานยาเพนิโซลวันละหกเม็ดอ่าฮะ ทานมาตลอดทานมาตลอดสิกว่าปีสิกว่าปีแล้วก็จะมีเริ่มแรกก็ยาไม่เยอะหรอกนะคะไม่กี่ตัวเองยากดภุ่มยาอ่าแบบเพนทโซลนตอนหลังมายากระเพาะยาความดันเยอะมากเลยตาม,มาหมดเลย <laughs> ยามาหมดเลยก็เวลาไปหาหมอคุณหมอนัดสองเดือนนี่จะหิ้วถุงยามาสองถุงแบบใหญ่มากโอแล้ว,ลว,วอะไรทําให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีของบางอย่างที่จะช่วยได้ คือคุณหมอที่รักษาตัวนิดเองนะคะเคยอธิบายให้ฟังแล้วเคยเขียนเขียนเป็นหนังสือให้ดูว่าคุณไปหาหนังสือมาอ่านนะถ้ามันประมาณว่าถ้าความตายอาจมาเยือนถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเสริมคุณบอกว่าให้คุณไปหามาอ่านดูนะอะไรอย่างนี้คุณหมอแนะนําให้คุณหารเสริมสําหรับนิดนะคุณหมอแนะนําเลยท่านบอกไหมครับว่าเป็นอาหารเสริมอะไรไม่ได้บอกให้ไปหาหนังสือเล่มนี้ยมาอ่าน ใช่คะ่ะให้มาหาให้มาศึกษาดูนะครับแต่มันได่บอกว่าเป็นตัวไหนอืก็พยายามหาอยู่ก็ไม่ไม่เจอเพราะว่าเราต้องอหานนเเลั้ <นะ S 2> ไม่จอ,อจนกระทั่งมาพี่เขาแนะนําคือคุณพงนฤทธ์ซึ่งซึ่งพี่เขาเห็นตัวนี้อยู่บีมอยู่ก็ลองมาแนะนําเราดูก็มาศึกษาดูคะ่ะก็เอาไปฉไปทานเดือนเดือนแรกที่ทานบีมสีสีชมพูสีชมพูนะฮะสีชมพูค่ะ เดือนแรกที่ทานแต่ทานคู่ยาหมอนะคะของตัวนี้ในี่ทานคู่ยาหมอเลยก็ไม่เอาแล้วกลัวทานสองแคปซูลเช้าแล้วก็สองแคปซูลเย็นน้ำมังคุดครึ่งซองสองเย็นค่ะน้ำมังคุดทานตอนไหนฮะน้ำมังคุดน้ำคุดทานตอนเช้าเลยทานตอนเช้าเลยนะฮะพร้อมกับแคปซูลสองเม็ดแคปซูลเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดค่ะก็เป็นสี่ต่อวนทานได้เดือนหนึ่ง ทานคู่กันได้เดือนนึงรู้สึกว่าตัวเราก็บพี่กระเป๋ามากขึ้นดูแบบไม่หงดหงิดมีเรี่ยวมีแรงมีเรี่ยวมีแรงทานข้าวด้วยเยอะเมื่อก่อนเป็นคนเบื่ออาหารดูไม่ค่อก็คือเห็น <he en S 1> ความาเปลี่ยนแปลงในใน,ใน,ใ,นในตัวเองค่ะก็ทานไปสองเดือนเนี่ยเพื่อนเริ่ม,เร,มเริ่มทักแล้วว่าเออนิดทํางานได้แล้วไม่ปวดแล้วหรอ ไม่ได้ไปหาหมอแล้วไม่ได้หยุดนะนะอะไรเขาก็อ๋อเราก็ลืมเลือกดูตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นงั้นจริงๆคือคนรอบข้างอะบอกเขาทักเพราะว่าทํางานสี่ห้าวันเริ่มไปหาหมอแล้วเริ่มไม่ได้แล้วขาบวมขึ้นมาเพื่อนก็จะพยุงออกไปหาหมอครับอันนี้คือชัดเจนค่ะสีชมพูเข้าไปทําอะไรในร่างกายกับ SL ชเอาีกับประชาชนเพราะฟังดูโรคนี้น่าจะเป็นโรคที่ค่าชีวิตหลายๆคนมาแล้วนะครับ คือท่านที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็คงจะแปลกใจถ้าบอกว่าต้นเหตุมันก็เหมือนกับไอ้โรคข้อเข่าเสื่อมนั่นแหละนะะแปลกใจไหมก็ไม่เลือดขาวตัวเดียวกัน,นไอสารที่ตัวเดียวกัน,นที่มันหลังเยอะไปอ่ะแล้วทําให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองอ,อเป็นออโตอิมมูนดิซิสนะซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นออโตมูนที่ค่อนข้างจะรุนแรงในเเนี่ยนะครับ เป็นพี่เบิ้มของออโตอิมูนอ่ะพี่เบิ้มของโรคแพ้ภูมิแพ้ภูมิข้อเข่าที่บอกว่าเราเดวอดฉมังมากมันเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับ SLE เนี่ยมันเด็กน้องเล็กน้องเล็กนะครับเพราะฉะนั้นต้นตอมันเกิดขึ้นจากเหตุเดียวกันครับคือสารสามตัวเนี้ยเทนเอฟเอลฟาอินเตอร์ไนนหกอินเอร์เเยอะไปเยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเองก็เราก็เกิด ภูมิของเราทําลายตัวเราเองใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทําก็คือไปลดลดมันลงมานะฮะลดลงมาในปริมาณที่เหมาะสมอย่าลดลงไปจนกระทั่งมันแบนติดดินนะถ้าลดลงไปมากๆก็จะมีปัญหาอีกคราวนี้เราจะติดเชื้อง่ายเลยนะครับก็คล้ายๆกับการออกฤทธิ์ของยาเซีรอยอครับเพราะนั้นเซยรอยใช้แล้วฉมังก็เพราะว่ามันลด การแพ้ภูมิตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับแล้วเราก็อาการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณเนจชนกเป็นก็ติดเชื้อเป็นอะไรอย่างอื่นเสริมขึ้นมานั่นก็คือผลข้างเคียงจากการกินเซีรรอยนั่นเองนะครับทีนี้คราวนี้แคปซูลของเราทําอะไรนะอย่างเช่นที่เราอธิบายไปว่าถ้าคนที่ปกตินะครับคนเราสร้างของเราอยู่แค่เนี้ยถ้าคนที่กินแคปซูลสีชมพูของเราสี่เม็ดต่อวัน มันก็สร้างแค่นี้เองเพราะฉะนั้นคนที่สร้างมากอยู่แล้วมากเกินไปอยู่แล้วมเมื่อกินสีชมพูมันก็จะต้องลดมาแน่นอนนะครับอาการแพ้ภูมิก็จะลดลดดนะก็จลลงเราก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งสมดุลน,นะครับแล้วถ้าหากว่าเรามีการใช้น้ำมังคุดร่วมด้วยน้ำมังคุดมันมก็ลดนะฮะทั้งสามตัวจะถูกลดด้วยน้ำมังคุดหมดเลยนะครับ,รบตั้งแต่เอ่อเอ่เอหนึงหน่ง ซึ่งจะมี T N F อ l ลฟาอยู่ก็จะลดลงมา T s 2ซึ่งเป็นอินท r อร์วิน6อยู่ลดลงมาเยอะมากแล้วอินเ r อร์คิน17ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งบันกาศการใช้น้ำหุดกับแคปซูลซรั่มพูมันร่วมด้วยช่วยการอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาการเอสอก็จะหายไปก็จะดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นก็จะค่อยๆดีขึ้นจริงๆผมมีเพื่อนที่อยู่ในอเมริกา เขาเป็น SLE มาหลายส0ปีนะฮะแล้วใช้ก็ทรมานมากวันหนึ่ง็มาเที่ยวไปเยี่ยมผมที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็พูดอาการให้ฟังบังเกิญมีหมออวบรณีซึ่งนั่งอยู่ในนั้นด้วยก็เลยแนะนําบอกว่าเออทำไมไม่คุยกับพิเชษผมก็เลยให้เขาใช้นะครับแล้วก็ใช้อยู่ก็สูตรอย่างที่อย่างที่ว่าเนี่ยใช้ไปได้ไม่กี่เดือนนะฮะเขาก็เริ่มหยุดยาเอสทั้งหมดเลยนะครับซึ่งยาทั้ง ตัวที่อาจารย์นำภัยรู้จักดีเดี๋ยวอาจารย์นำภัยช่วยเสริมนิดนึงนะพผู้หนึ่งกดพูนันเชรีเดวิสยาที่หมอให้นั้นก็เป็นยากดภูมิฮะชื่อไฮดรอกซีคลอโรควีนจริงๆเป็นยารักษามาเรียแต่มันสามารถกดภูมิได้เพราะนั้นพวกนี้เขาก็สามารถเอามาใช้ใน SLE ได้ีได้เพื่อนที่อยู่ที่อเมริกานะครับที่เขาใช้แล้วก็อาการก็ดีขึ้นหยุดยาทั้งหมดนะแล้วเขาก็หยุดผลิตภัณฑ์ของเราหยุด สีชมพูด,ด้วยประกอว่าหยุดไม่ถึงปีเขาก็โอเคนะฮะแต่ว่าหยุดไม่ถึงปีอาการเริ่มกลับมาอแล้วไม่ว่าจะบินกลับมาเพื่อจะเอาซัพพลายไปใช้อีกหนึ่งปีนะแต่จากประสบการณ์ที่เขาพบว่ามันทําให้ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นสิ่งที่เขาพยายามทําอยู่ตอนนี้ก็คือจะผลักดันผลิตภัณฑ์ออกไปใชนบิมของเรา ให้เกิดขึ้นในอเมริกาเ,เพราะในเร็วๆนี้เราก็จะมี Apple USA เกิดขึ้นนะครับต่อไปจะไม่ได้ยินอาจารย์พิเชษบรรยายแล้วนะฮะเพราะว่าจะต้องไปบรรยายภาษาอังกฤษที่อเมริกาทุกวันนี้แข็งแรงดีแข็งแรงดีค่ะตอนนี้บีมส,สีเขียวได้แล้วค่ะะาะอาจารย์ทานสีเขียวเช้าตื่นนอนขึ้นมาทานเลยแล้วก็ไปทานทีก่อนนอนอเป็น2เม็ด แต่ก็จะสลับไปสลับมากับสีชมพูนะคะครับค่ะซึ่งเป็นสูตรที่ถูกต้องนะอาจารย์ค่ะน้ำมังคุดบางทีก็ไม่ได้ทานบางทีก็เนื่องจากทานกระถึงฐานนั้นไม่ได้เป็นตัวหลักแต่แต่เป็นสีเขียวถ้าเรานอนดึกตื่นเช้าเป็นเมื่อก่อนนะนิดไม่ไหวเลยนอกเลยแต่ทุกวันนี้สบายมากตื่นตีสีก็เป็นหมอของตัวเองก็ถูกต้องแล้วครับจะไปกินสีเขียวอย่างเดียวตลอดเวลานะมันจะกลับมาเร็วมากค่ะนะครับยินดีด้วยครับ